Surah Al-Burooj.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
ขอสาบานด้วยชั้นฟ้าที่เกลื่อนกลาดด้วยดวงดาว และด้วยวันที่ถูกสัญญาไว้ และด้วยผู้เป็นพยานและผู้ที่ถูกเป็นพยาน
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
บรรดาเจ้าของหลุมพรางนั้นถูกสาปแช่งคือหลุมไฟที่เต็มไปด้วยเชื้อเพลิง ขณะที่พวกเขานั่งอยู่ตรงหน้าไฟ
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
และพวกเขารู้เห็นเป็นพยานต่อสิ่งที่บรรดาลูกน้องได้กระทำกับบรรดาผู้ศรัทธา
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
และพวกเขาไม่ได้แก้แค้นเขาเหล่านั้นเว้นแต่ว่าเขาเหล่านั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
ผู้ซึ่งกรรมสิทธิ์แห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเป็นของพระองค์ และอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นพยานต่อทุกสิ่งทุกอย่าง
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
แท้จริงพวกที่ประหัตประหารบรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิง แล้วพวกเขาไม่ได้สำนึกผิดกลับตัวนั้นพวกเขาจะได้รับการลงโทษแห่งนรกญะฮันนัมและพวกเขาจะได้รับการลงโทษแห่งการเผาไหม้
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบความดีทั้งหลายพวกเขาจะได้รับสวนสวรรค์หลากหลายณเบื้องล่างของมันมีลำน้ำหลายสายไหลผ่าน นั่นคือชัยชนะอันใหญ่หลวง
إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد.
แท้จริงการลงโทษอย่างรุนแรงแห่งพระเจ้าของเจ้านั้นแข็งกร้าวยิ่งนักแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงให้บังเกิดครั้งแรกและทรงให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นอีกและพระองค์คือผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงรักใคร่ปราณีเจ้าของบัลลังก์อันรุ่งโรจน์
فعال لما يريد.
ผู้ทรงกระทำอย่างเด็ดขาดตามที่พระองค์ทรงประสงค์
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟
ได้มีเรื่องราวของไพร่พลมายังเจ้าแล้วมิใช่หรือของฟิรเอาน์และซะมูด
بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط.
ทว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธายังไม่ยอมเชื่อความจริงและอัลลอฮ์ทรงห้อมล้อมพวกเขาทุกด้าน
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
ไม่ใช่เช่นนั้นดอกที่พวกเขาไม่ยอมเชื่อถือนั้นคืออัลกุรอานอันรุ่งโรจน์อยู่ในแผ่นจารึกที่ถูกเก็บรักษาไว้